นะครับท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช นะครับเข้าสู่ดินแดนตำนานแห่งมนต์ขลัง พลังแห่งเมตตาบารมี วัด
เอาไว้นี่เลยนะ
ทางเข้ามานั้นมีขบวนนางรำ 450 คนมาคอยต้อนรับท่านตั้งแต่ปากทางเข้ามามีการพ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ศักดิ์ พงษ์พานิชได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผมยังไงบ้างอายุ
สบายดีครับ
แล้วก็
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต 7พรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อความสำเร็จ ราบรื่นลุล่วงเรียบร้อยทุกประการที่แก่กล้าได้แขกสร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อมุมอินทปัญโยขนาดหน้าตักกว้าง 7 เมตรท่านประธานในพิธีได้กล่าวพบปะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปที่เราชาวเพื่อไทยด้วยกันนะครับท่านสุรชาติ ชาญประดิษฐ์ท่านวีรพล ดิษฐ์สมฤทธิ์นะครับ นอกจากนั้นก็อยากจะมาอย่างต่อเนื่องนะครับมาแล้วประทับใจ นะ ภรรยาผมบอกให้บอกว่าเพราะว่าผมมีภรรยาเป็นคนอีสานด้วย ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อการที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบริจาคเงิน
ให้กำลังใจ ให้การสนับสนุนด้วยดีท่านจึงมีกำลังใจ ในการ
ท่านก็จะเดินทางนะครับไป กราบนะครับมีเมฆไปบังแดด
ท่านนะครับของมายโส
ที่มหัศจรรย์
เพราะว่าหลวงพ่อมุมนั้น
ผ้า ที่ทอขึ้นด้วย น้ำพักน้ำแรงได้ห่วงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะมอบให้กับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมนะครับเพื่อไปมอบยินดีต้อนรับคณะรัฐมนตรีครอบนะ ซึ่งเป็นภาษาพื้นถิ่นนะครับก็ขอ
มาแล้วชื่นใจครับ ศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่พี่น้องประชาชนรู้รักสามัคคีสูงมากขอชื่นชมยินดีนะครับถ้าพื้นที่ของประเทศไทยทุกหมู่บ้านตำบล มีความรักใคร่สามัคคีแล้วก็กลมเกลียวอย่างนี้นะครับผมเชื่อประเทศไทย จะมีอะไรดีๆขึ้นอีกเยอะทีเดียวนะครับขอชมเชย นะครับแล้วขอให้สิ่งที่ท่านสร้างตรงนี้นะครับจะกลายเป็น หมุดหมายของการท่องเที่ยวเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนก็จะมีงานทำมีอาชีพ นะครับ